อ่ะบัดนี้ครับปล่อยจักไปได้บัดนี้ โอ้ทีมงานก็พากันหิวข้าวเลย สบายดีทุกคน โอ้ มื้อนี้ก็เดินทางเข้าป่านะโคตรสวยเลยทุกคนสลิงนะ มันดีด มันดีดกล้องนะตกน้ำมาเลยปู๊ด เป็นตะนายกันนะทุกคนนะเออเสียดาย หากันบ่เจอคลิปที่ว่าเฮาถ่าย มาในระหว่างทางหรือว่าหันๆนี่ๆก็บ่มีเลยทุกคนนะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเฮาสิเดินทางขึ้นไปพุ่นละกับทีมงาน นี่ก็กำลังพากันเอาเครื่องของข้ามไปโอ้ย เบิ่งจากโทรศัพท์ไปก่อน
ได้ยังไง
โอ้ยสวยสวย สวยแห้งกันเลยมื้อนี้ฮะ
อ๋อ เอาเอิ้นนะทีมงานเอาอ้อแต่ว่าเฮาย่างมานะฮะก็ฮอดกองนะ
อ่า
พอดีมันดีดเลย ดีดดึงเลย
พอดีสลิงมัน
ว่าเชื่อยังทันนะ
สลิงมันดีด
เออสลิงมันดี
ตับ โหลดกล้องก็ตกน้ำไปเลย หายไปเลย แล้วบาทนี่ เอานี่แหละเอาโทรศัพท์เนี่ยถ่ายให้ทุกคนนะครับชมกัน โอ้ยตายแล้วเอาไปรอบนี้เป็นอาทิตย์เลยทุกคน
ตัวนั้น
ฮ่า ลุบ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 แห้งเลย
เบรกให้เด้อเฮาก็เบรกให้
ฮ่า ตายเลย เอาตอนนี้ค่ะเดินทางมาหอดวางความแล้วทุกคน ถือว่าเสียหายแห้งเลยมันนี่ แต่เดี๋ยว มันนี่ค่ะทางทางนั่นนี่แล้วก็สิขามนั่นนี่ แต่ว่าจุดที่ว่าเฮาสิขามนะหันนะมันขามบ่ได้ทุกคน มีแต่ เปลี่ยนบอลและขามบอลนี้ จุดนี้ก็มันสิแคบในจังหน่อยแต่ว่าเราต้องทางต้องขุดก่อน
เอาเจมส์ ไปใช้เกิดมา
นี่แหละจุดที่สิขามก็ แต่ว่าเบิ่งน้ำดู อืม
ไต่คอนไป
จักสิเป็นรายใดนะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน
ไต่คอนไปชบไต่หลังมันบ่จักครับผม
บ่ ไทเจ้านะบ่ได้ข้ามบ่ พากันพักอยู่ไส
ปักอยู่นี้
อยู่ในวังหน้าอันนะบ่
ทาง
อืม
ความบ่ได้แล้วมีสายสลิงความบ่ได้
เออแต่ว่า ทีมงานได้ข้ามไปแล้ว
ไปหากิน
ข้ามไปหากินแล้วเนาะ
ได้ยังกินมื้อนี้ บ่มี
มือยังเกิดขึ้น
แกงปลากด
ยังบ่ได้มา
ต้มปลากด
มือยังเกิดขึ้นมีแต่น้ำไม้
ปรากฏบ่ไก่นี่ได้ปรากฏก้อได้
อืมปลากดกอ
นี่ว่าปรากฏ
เออปรากฏบ่ไก่แล้วนี่
เออปลากด
เออ
ขึ้นไปบัด
หลายขนาด
เขาคิดว่านี่รู้ได้ใช่นะได้เลยน้ำขึ้น
แล้วก็จำสิกิน
ปกตินี่น้ำซ้ำนี่นี่บ่ย้านได้ แต่ว่าเริ่มย้านแล้วเดี๋ยวนี้
ลบแล้ว
ลบแล้วยังไง
เกินคนเนาะ
เอาเด้อเฮาอยู่พี่เลยติ
ถามอยู่ไสอยู่บ้านนาจะ
อืม
ใช่แล้วล่าตัวเอง
ใต้นะว่า
เออบ่จักเอากายถ่ายแล้วเลย
เมียโต เมียตัวเองก็ตอบว่าอยู่น่าจะใต้
บ่
เพิ่นก็ถาม
เพียงบ่คั่วจับในกล่องนะ
ว่าบ่ทัน ไปหาก็ฮอดกล้องพอดีนะบัดมันครึ่งกระโตน้ำน้ำก็พอแห้งเลยน้ำมันแห้งโพด
เออ เออ แล้ว
มันมันสลิงมันหุก่อน
เออ
มันฟงก่อนแต่ว่า
สิ่งมันพูดเด้
โอ
มันจะเห็นอยู่ดอก้อยู่ในกล้องเฮาพอดีเฮาจับกล้องไปอยู่นะ
ย อืม
ทั้งจับชาวรถกันวันนี้
แล้วบาดนี้ใช่
แล้วละเอิญทีมงาน เอากล้องออกก่อนไปยัง
เออ
เฮา
บ่บ่คิดว่าสลิงมันสิดีดถ้าสลิงบ่ดีดนะก็บ่มีปัญหาดอก
เออสลิงนะเออเฮาก็ แม่น เฮาก็มีคิดว่ามันจะเป็นแนวนั้นเลย
เออ อันนั้นพอไปดีดตับโลโก้ยลงคักบัดยัง
ดีพัวเลย หายไปแฟบ บาทเดียว
มิดจัด
แวบ
โค้งนำ
ก็โน่จักไปก่อน
เอาแต่หน่วยจักร โค้งกับทางน่ะให้มันติดกัน
นั่นน่ะ
เฮาใช้มัด
บ่
โอ้ยเขาไปกันแล้ว
บ่ให้มัน
บ่ โค้งไปทางฮะทางไปทางฮะ
โค้งเอาไปนะหากนั่นน่ะเลยเนาะ
เออ
เออเอา
คันเอาไปหาจักกับโค้งอะยังดีกว่า
มันนักได้
อืมมันหนักมันหนัก
เออนักแต่ว่า
นักได้
มัน
บ่รุดได้สองร้อยปลายโล
มันทวงแต่ว่า
อืม
สายเตยเฮามัน
มันพูมันพู
มันนำทางแล้วเด้มันสื่อเลย
อืม
มันพู
มันตีนตีน
มันฟูอยู่
เราช่วยพู
มันก็มันช่วยผู้ขึ้นได้
มันเขียน
อืม
เอายัน
แต่ว่าเฮาสิดึงดึงเลย
มันสิบ่หมุนบ่
เอออย่ามันหมุนนะบ่
บ่เออเอาอันนั้นแหละ
เอายามันหมุนนะนะ
บ่หมุนเนาะ
อืม
เนี่ยพนักงานเขาทางเฮ็ดทางเลย
เฮาเฮาดึงสายเตยเข่งๆเอามันทวง
ขุดทางลงเลย
อืม
เนาะ
มีแต่เฮาแยกเอา
ทางใหม่เนาะความนี่แหละ
แยกเอาเอาจักรก่อน
ยังไปใช่จังซอยนั่นเลยเนาะ
เอาจักรขามแล้วจังเอานะ
ทีมงานยังมาบ่ครบกันเนาะสิไปก่อนก็ไปบ่ได้อีก ต้องได้ท่า
ว้าคันได้ข้ามไปถ่ายอยู่นี่แล้วก็บ่แม่นปัญหาดอก ทีมงานมาจังไดก็ได้มาอยู่หันอยู่แล้ว อยู่บ่อนไทเจ้ามีจักคน
มีห้าคน
เอาโกย
สบายเนาะ
สบาย
ทางทางนี้รถก็จะ
อืม
สูบหลายคนไปนั่นก็
อ่ะ
แต่ก่อนบ่มีทางเลยเนาะอันนี้
เออ
ไปเลยนี่
หักฟังผู้ก็สิได้ทางอยู่นะบัดนี่ฮะ
ทางทางรถไถแล้วแต่ว่า
บ่คิดว่าสิเป็นทางได้เลย
อืม
รถจักรมันไปได้แต่ค่อยทางแล้วรถไถรถจักร
เขาอยู่ใต้มันก็ อันนั้นแหละเด้เจือนมาแล้วเนาะ
อืม อืม
แต่เสื่อมน้ำ
นะจอดอยู่บ่
น้ำลักน้ำลัก
เตะกระหลอกอยู่ ผ้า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 
ในห้องคือ
โอเคยังอันนี้ฮะ
มา
แหนง
มังแนง
แหนงบ่
แน่
เออจับขึ้นเบิ่งดู
เป็นได้รสชาติมัน
โอ้เป็นน้ำเป็นน้ำเนาะ
ไม่ได้ล้างบ่เอาในนี้เลยละ
คล้ายๆ
กลัวหา
จำนายแล้ว
พริกได้
อย่าดีวัดอีกเนี่ย
ชิมมึงดู
ถ้ามันชุกได้ อันนี้มันยังทันชุก
อืม คล้ายๆอันนั้นบ่
เป็นราคาแล้วเว้ย
มันคืออยู่บ่มังเงาะ
เขาชื่อก็ชื่อเพชรยา
ทำมาที่ กิน
ยังบ่ถึงเลย
อ่าถือถือสิ่งบ่เราเจ็ดเลยสามตัว
เอา จักกะเฮาอันนั้นเลยได้
โอ้ยสิ่งของกูฮู้เบิ่งเขาสิติด
เฮาหั่นน็อตออกนี่
เชื่อดึงบ่ถึง
เดี๋ยวสิเอาไปตั้งแต่หน่วยจักรมัน ฉันละ มันสิหนักโพด
ตัวนี้สิบสามโล
อย่าว่าเด้อกระสอบหมูป่าแม่นเด้อกระสอบหมูแม่น
เป็น
บ่ลงกันดอก
บ่ลงดอกไปนำกัน
เป็นได้รสชาติมัน
หอม
หอมบ่
หอมขึ้น
หึ่นๆเออ
เขาว่าดียิงทองเด้
อันนี้เห็นได้โอ้
ยิงทองเสียบ กิน
กินต้มอาม
อันนี้เห็นได้ เออ
เจน บักอันนี้มันร้อนแท้
ของเจ้าบ่
เออของเรา
เออเอาไปขาย
หาย
โลลายปานใด
ลองสิบพัน
โลละสิบพันเออขายให้เวียดนะบ่ โอ้
มันก็ยังบ่ได้ข้ามอยู่นะ
อ่ะชิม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 
มึงทาเข้ามาดิยันน้ำมังแนงไป ไล่กระสอบมังแนงไปแห้งได้เนาะ
บ่มันโดนอาบน้ำ
ใช้เชือกมันไปนะ
จับขึ้นมา ตั้งดีๆตั้งดีๆ บ่เออเออปีนขึ้นมาเออปีนนั่นแหละกด
แซ่บบ่ได้หอกเพี้ยในหางหอกหมอนี่โอ้ยขายนะ
ใช่เลยเอาเอาจะเห็นเอาเด้อ
หมอเนี่ย
โอ้ คนบอกใหญ่หนึ่งตัว
ว้าต้องมีแต่คนแนม
เลยถ่ายกล่องเนาะ
อาทิตย์
กล่องถ่ายไม่ได้
ชื่อด้วยมาตก
ขนาดแรกก็จะได้ เป็นใช่จัดแน่เลยเด้อ
ได้ป่ะ
เกินพัน จนจะขาด เอาโก
อะไรเลย
เฮ็ดได้ดิ
ขึ้นเลย
โอ้ยเฮ็ดตะลวนลงเลย
ยังบ่ลม
อย่าไปเกี่ยวใช้งานนะไม่ตายมันพอเลย
อ่ะบัดนี้ครับปล่อยจักไปได้บัดนี้
เอากองไว้กันแล้ว
ตอนตอนอะไร
เออ ปะแล้ว
มาแล้ว
ปะเชือกแล้ว
มัดดีแล้วบ่ไอ้ผุดคือหลันมาอยู่
บ่เอาเอาเชือกกันไปโยนอยู่เทิงพี่ มันเข้ามาเกณฑ์นะไปใช่ มันคลองกินนี่นะดึงมาไป
ตะเปาะมาเลย บ่บ่ มัดดีแล้วอยู่พุ่นฮะ
มันดีแล้ว มันบ่ดีมันขาดแล้ว
ตอนนี้ก็ มีแต่ทีมงานเอา เชือกข้ามไปบัดนี้
เฮาเฮ็ดแบบนี้
เบิ่งเด้อรอดไปเออ
บัดได้โม่ลองแบบนี้กันเอาเสีย
ได้หรือไม่อันนี้ก็ดึงมาก็ได้เลย
อ่ะแพ้เพียงผูกก็โตหมูแล้วก็ดึงมาตามน้ำเลยเลย
อันนั้น
โอ้ย
แต่ลิงก็ลองมั้งจะ
เขาบ่ได้อยู่จักเลย
บ่เป็นจังนั้น
มันยึดเชือกมากองอุยุมแล้วดึงจากกันม้วนเชือก
เป็ด
ยังลันเลย
เชือกขาดเชือกขาด
ยังพัน
มันเป็นขาดมันหลุด
จะลุด
เชือกรูดออกจากหัวจักร
กันลอยอยู่ไปเลยบ่ไปบ่บ่ไปแล้วเนาะ
ไปแล้วมันเส้นสองเส้นเคยแล้ว
โอ้ยบ่ไปแล้ว
ได้อยู่
แม่มันหักเลยนี่ฮะ
บ่ได้หักดอกมันต่ำสูง มันแม่เชื่อ
มันหักเลยเฮ้ย ฮะ
เออโอ้เราคิดว่า
บอกเขาคิดมันต่อกัน
บ่บ่บ่คนละอัน โอ้ย ตกใจไปอีก
บอกยังกระใจสั่นมันเลยนะเดี๋ยวนี้นะ
เออ
เฮ้ยนกยิงไอ้นกไม่ใช่ผลนั่น
เนี่ย โอ้ยบ่แซ่บนะนกเนี่ยข้าว
นะ
ดึง
บ่ค่อยปานใดแหละบัดนี้บ่คืออันตอนนั้นได้ กล้องก็ไปหน่วยหนึ่งล่ะ
แคทไปแล้วบัดนี้
เลยลง
ไป
จากต่ำเลย
คือไม่นะ
เออ
ค่อยๆเด้อค่อยๆ
อันนี้แบบเดียวกับปอมในโค้งเนาะเขาเฮ็ดแบบนี้ละ
ดึงไว้ดึงไว้น้ำมันเข้าน้
น้ำมันขี้เท้าน้ำ
ำดึงไว้
ไปเลยสู
ตัวลิบมัดเลยพอไปจัก
ดึงขึ้นหันกับแห้งก่อนพอดีจุกับที่ดินเลย คันโค้งไปทางกระโถงโค้งหันพอดีติดจัก
เลยติดจักบืนเลย
บึนขึ้นเลย
ขดหน่อยนึงเนาะ
มันหนักได้บักหนึ่งก็เรื่องมัน
ฮะ
เห็นแล้วเมื่อเราบ่บัดนี้
แนววินนะมาโลดจากวินนะสบายเข่งบินทาแล้วเบิ่นไปเลย
อืม
โอ้จักวินแข่งเลยจักวิน
เออ ยังคักแล้วตัวนั้น
ถือว่าสุดๆนะทุกคน มาแล้วนี่แต่ว่า มันก็จะ มีร่างตั้งแต่แรกๆพู้นแหละแบบบ่อยาก บ่อยากมานะว่าสิบ่มา พอดี ทีมงานโทรตามโทรตามแล้วก็ เราก็เลยออกมา ออกมาก็โอ้คือเห็นน่ะมันเป็นลาง ฝนฝนตกหมดคืนคืนนี่ก็ เราคิดว่าจั่งใดก็ ขนาดแน่นอนว่ะ คิดว่า ฝนนี่แน่นอนแต่ว่ามาก็ระดับอาทิตย์น่ะนะแต่มันก็โอเคอยู่แบบว่าเวลาเราข้ามมานะ
มีแต่น้ำแถวนี้
นั่นก็แม่นอีก นี่นะแผนนี่ตัวหักตัวนี้นะลง ได้บ่ เตะทิ้งต่อตัวนี้
อันนี้นะ
บ่
อ่า อ่ะ ถือว่าจักข้ามไปนี่ก็ ยังโอเคแน่ทุกคนก็ถือว่ายังดีนะถ้าเป็นอย่างอื่นน่ะมันก็บ่ อันนั้นปานใดดอก แต่ว่าที่สำคัญมันคือจักนั่นแหละ ยันจักมันตกน้ำ แต่ว่าเราม้างออกเลยเราม้างออกเราแยกออกแล้ว ทีนี้พวกโครงกับถังมันนี่เราไปทีหลังก็ถือว่า ยังบ่ปานใดดอกทุกคนก็ถือว่า
มีแต่น้ำ
ปลอดภัยอยู่บัดนี้
มันน้ำ โอ้โหน้ำ น้ำแข็ง
อ้าวเหรอ
ไปใช่
บีบมันบีบมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเลย
ลองทีเลยได้
เอาตะ
มันงามตอนแต่งแต่งแต่ง
เอา
โอ้ยขี่กันเลยเด้อฮะ
เป็นจะขาดอะไร
เกาะเกาะ เอาเลยขึ้นยมเลย เอออยู่ไปคอยอยู่ไปกำลังตีไปก็ได้เออ โอ้เลยใช่ไปคักอะไรแต่เครื่องไป
โอ้
โอ้โหเนาะ
บอกยังไม่เชื่อเหรอ
เอาเครื่องลงไปได้ ได้ได้นะมันพูดอยู่
ไปแล้วเหอะชิไป
มันยังเกาะอยู่ได้นี่นะ
แบบเพื่อบักเลย
ฮะใช่ป่ะเพื่อนนี่
มันยังเกาะอยู่นี่นะ
บ่นาก็บัด
นี่เดี๋ยวเราข้ามไปแล้วก็
ดึงขึ้นหลายๆเลยจังทอยเอาหัวมาเกาะเอา
จังดึงอันนี้พากันดึงเครื่องขึ้นนะดึงถังขึ้น
แล้วก็จังนึ่ง แต่ว่าทอดแต่หัวมันก็ฆ่าเลยได้ทีนี้
แข็งเลย
เอาได้เชือกหมายฮะ
หนึ่ง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งชื่อๆได้หันไป เดี๋ยวเต่งได้เนาะ
มันยังตีงเลยนะ
เอาหนึ่งสองสาม
เด้
ไปไปไป
อีก
จับลมรถ
ยกเคลื่อนมันเออ
จับขาดรถเออ
อะเก้ย
ข้าว
หนึ่ง พี่เฮาพี่โตขับเคลื่อน
เอาพี่ตัวเขาเคลื่อนจัก
โอ้มันนักแล้วทางนั้น
คืนนี้แล้วก็จังคมเลยแบบนี้
มา
หนึ่งสอง นี่
เอาหนึ่งสองสาม
โอ้
บ่ได้
ดึง
มันถูกกับที่ดินเลยเชื่อได้เลยมันไป
เอาดึงดึงเอาหัวมันมานะเฮ้ย
อวยไปนั่นเอาหัวมันมาซบใส่เลย
เออเออได้แล้วนี่
เด้เด้เด้
ไปไปไป
อ่าดึงขึ้นมา
ดึงบ่ไปยังมันหาบแล้ว เอาดึงแล้วเอาย่ออยู่หลุมทีนี่
นี่จะแก้หัวมันเอาหัวมันดึงออกเลย
บุยดึงแห้งเจ้าบ่ถึงมันดอกเจ้าดึง มีจะเอาถอยรถมาลงมาเฮ้ย
ดึงขึ้นอีกว่าเอาดึงดึง
พื้นเปียกเจน
พร้อมกัน
พื้นเปียก
หนึ่ง
จับปืนให้กระเบียก
ขึ้นเลย
หนึ่ง
หนึ่งสอง
หัวปีน หัวปีน
เอาอีก หนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่งสองสามก่อน
เอา
หนึ่งสอง โอ้ย
เรียบร้อยบาด เหยียบเชือกพ่อมันฮะ
มาเลยมาเลย
ไปอีก
มาเลย พอ
เอาก่อนเลย
พอแล้วพอแล้ว
เกิดคือยังก่อนไปชุบขึ้นไปชื่อคุณลูก
ขึ้นมาเชิญลูกก็ได้เลย
เอา ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยมันมืดในจังหน่อยทุกคนเลย
งมเลย
โอ้ยตายแล้ว มื้อนี้ถือว่าลุบขนาดเลยทั้งลุบทั้งจม <laughs>
เชือกแดงตัวยาวๆเลยบ่
เสียดายแห้งเลย กล่องก็เสีย คลิปที่เฮาถ่ายมาหันๆนี่ๆก็บ่ได้มีเลย มาเปิดอยู่นี่เลย อ่ะ นี่ก็มาฮอดบอนกลางที่พักที่เช่าเป็นที่เรียบร้อยทุกคนนี่ บอนพักกะ โอ้มาพร้อมสายฝนเนาะ ฝนก็ลงขนาดเลย
เพื่อนเช็ดยังไง
อืม บ่ นอนใส่นอนนี่นี่
โอ้ยบ่ได้นอนดอก
เออ
นั่งอยู่นั่นแหละ
นั่งเอา <laughs>
มันยังหลับมันมวย
นอนบ่เป็นดอก
แต่มันยังหลับมันมวยคือ
บ่มันหลับแล้วก็พรมปูแล้วนี่
อืม โอ้ทีมงานก็พากันหิวข้าวเลย <laughs> จีหน่อไม้กินเลย <laughs>
กินแล้วทำไมน้อยชิบ่ได้กินคนเข่าคนมันโอ้ยไข่มันเริ่มหมดมันมาสองเนี่ย
แม่กว่าขากล่อง
โอ้ได้วางนอนคักเนาะ อ๋อโธ่
สบายดี
ไปเฮ็ดเพิ่นวันนี้
สบายดีไผเฮ็ดเพิ่นนอกมื้อนี้
ไผเฮ็ดเพิ่น
เสียใจนำเด้อบ่ไกลเด้อ
เอออ่ะอย่ามันมันไปลอยน้ำมันไปมุดน้ำบุละ
บักลูกเวน
อะไรพระแน่น รับสบายเลย
สบายดียามเช้า
โอ้
ไปเฮ็ดเพิ่น
ไผเฮ็ดเป็น
มันเฮ็ดเพิ่น
<laughs> ฮะ นี่ก็ ต่อตอนเช้าเลยทุกคนเพราะว่าเมื่อคืนนี่มาแล้วก็จักหลับตอนใดบ่รู้เมื่อเลยเมื่อยพร้อม แต่ก็
บ่กินกับข้าว
จนบ่กินฮอดข้าวเออ เอ้ย
เบิดทีมเลยบ่ได้กินข้าวเลยโอ๊ต
เออบ่มีบ่มีไผกินเลยเมื่อคืนนี่มาแล้วก็ มันอันนั้นแน่ มันเพลียนะ
ไม่ลองลองเลย
ลองแล้วคืน
มันได้ลองนี่หนึ่งครั้งที่ลองนี่นะ สุกว่าเย็นนะ เออพอดีแหละลองมั้ง
เด้อทำรอเด้อ
ลองจะทำแบบ
นั่นครับ
เออ
คลิปลงใหม่
มันแห้งดังนะเนาะ
คลิปลงใหม่ให้ครับ
เอ้า
โอ
คนยังเบิ่งหลาย้
ย
ตื่นมานี่ยังครบเลยเนาะ
อันนี้แน่ทูแน่กว่า
ยังบ่มีไผไปเลาะเลย
ยัง ยังกักโตก่อน
คน เออ
ทอกที่มวยรถ
เดี๋ยวจะหน่อยยังไป
เจน
เดี๋ยวทาเดี๋ยว
เออ
คนก็มืดคืนเลยทุกคน
ทอกบาง
เอาหมดเอาน้ำใส่หมดเลยค้างหมดเลย
ไปลงล่างก้อนมาหนึ่งฮะ
ลงมา
ก็ยังไงวะ
บ้านนี่เลย
น่า
ประมาณนี้ มันบ่บ้านเลยบาง
ของ ของประเทศอะไร
โอ้ยจำยิ่งไงยัก
ผมว่าไม่ได้
โอ้ สนุกโย
จับแม็กเลย
เอาเนี่ย
จับกระสอบใหม่
ได้ได้แล้วนี่
แกะ
เอากิน
เออ มีพวกที่ช่องคนเลย
แสดงว่าช่วยจะกินกาแฟกันใช่ไหมก็เป็นกันดี
มันจุมันบวกก็ได้มันบวกยิ้ว
กูบอกข้างเกณฑ์ปืนแล้ว
ยิ่งแล้วมันเลิกเลย
บ่บ่เงอะ
มันอะไรจัง
เลิก
ยิ่งแล้ว
ยิงหลายบาทเลย
จนจนชิมันปืนแม็กนึงกระสอบหนึ่งเลย
ตอบนั่น เอ้า
ก็เป็นเงา
เห็นแน่นอนหมอเด็
โลหนึ่งเกินโลแล้ว
ว่า
แกงก็ได้ ดีดีนะ เฮ้ยก็เดี๋ยวนี้ เฮ้ย
เออก้อนจะน้อยแรก ลองหนึ่ง เอาหนึ่ง เก้าแปดสี่
ส้มเสือบริอึดคือส้มงอมแงบ
มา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 ฮึบนะ
มาเข้ามานะคะ
ไงพระเข้าหรือท่ามันจะเป็นนะ
อย่างไพ่บักเจน นางคาพระขาวนี่มันแน่ แต่บหันไก่
ก็ตามมันหา
มาน่ะเชิญนะ
เออแล้ว มา มาเด้อพี่น้องเด้อทำกัน
ใช่บักนั่นเด้เห็นเด้
เอาปิงกบอยู่
โอ้
ปรากฏนะกระทบท้อง มาได้กินแบบปรากฏนะ
ไม่กินเลย อยากกินข้าวไปถือโลกไปไป อยากเขา
น้องน้องย้อน
อืม หนาวมันใช่
เห็นแจ้ว
บ้ามันกิน
เออแล้วไปเออ
มาเป็นผู้แต่บางได้ก็ว่าเอ็นไล่บางครั้ง
ให้บินกบด้วยเจ้ โอ้โห มันดึงตัวนั้นไหม
เอานี่ก็กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยก็ได้สิได้ ออกไปหาเลาะทุกคน แต่ว่า เจอกันในคลิปวิดีโอต่อไปพุ่นเลยทุกคนนะ เดี๋ยวจังได้ก็คลิปนี้วิดีโอนี้เฮาสิจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวคลิปหน้าทุกคนพบพ้อกันใหม่บ๊ายบาย